สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้พบกันอีกครั้งนะคะกับอีตา CHANNEL วันนี้ก็จะมาไขข้อข้องใจให้นะคะ กับ หลายๆคนที่อาจจะเห็นโฆษณาของเกมนกฮูกป๊อปสตาร์นะคะ ที่โฆษณาว่าเล่นแล้วได้เงินจริงนะสำหรับช่วงยุคโควิดแบบนี้นะคะ ใครเห็นก็ต้องสนใจ นะคะ ในส่วนตัวของตาเองก็สนใจนะคะ แล้วก็เข้าไปเล่นมาแล้วระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะมาบอกค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า เกมเล่นยังไงและได้เงินจริงหรือเปล่านะคะ ในส่วนของเกมเปิดมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะค่ะ แล้วเมื่อเรากดเข้าไป เล่นนะคะ ก็เกมก็จะไม่ยากนะคะ แล้ว ในนี้นะคะเขาก็จะ มีการ จ่ายเงินผ่านทาง True Money Wallet นะคะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าเรา เอ่อ ได้เงินจริงหรือเปล่านะคะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นบัตรของขวัญนะคะ นี่ค่ะ เราพาไปดูหน้าเกมเล่นกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ เกมนี้ส่วนมากส่วนหลักๆก็คือเขาจะให้เราดูวิดีโอของเขานะคะ ตรงนี้เราก็กดเข้าไปดูวิดีโอ นะคะ มีเงื่อนไขก็คือ จะต้องดูวิดีโอของเขา จนจบนะคะ ถึงจะขึ้นยอดเงินสะสมให้เรา นะคะ แล้วก็วิดีโอก็ จะอัพยากนิดหนึ่ง รอวิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็น ขึ้นโฆษณามานะคะ เกมที่ โฆษณามาว่าเล่นแล้วได้เงินจริงนู่นนี่นั่นนะ ส่วนมากก็ จะไม่ค่อยได้นะคะ จะไม่ค่อยได้ก็คือเขาจะให้เราดู วิดีโอของเขาซะส่วนใหญ่นะคะ มันก็จะเป็นการเสียเวลาของเรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ก็คืออันนี้โหลดวิดีโอไม่ได้นะคะ นี่ในส่วนของเกมก็กดไป ก็จะเล่นง่ายมากนะคะ กดไปไม่กี่ที ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะ ขึ้นมาให้เราดูวิดีโอนะคะ ก็คือ หลักๆก็จะให้เราดูแต่วิดีโอของเขานั่นเอง ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็จะขึ้นวิดีโอมาให้เรา ค่ะ จะไม่มีอะไรมากเลย ก็คือจะให้เราดูวิดีโอเดียวนะคะ ค่ะ นี่ถ้าเรากดเข้าไปดูวิดีโอนะคะ อ่า ค่ะเมื่อกดเข้าไปดูวิดีโอนะคะวิดีโอก็จะมีโฆษณาหลากหลายนั่นเองนะคะ กดเข้าไปดูโฆษณาของเขา ต้องรอนะคะต้องรอต้องรอตรงนี้เลยค่ะว่า จนกว่าเราจะได้ ไปแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปหน้า Shopee ค่ะ อันนี้ก็ต้องรออีกนะคะอีกสี่วินาทีสาม หนึ่งค่ะ ก็ต้องรอค่ะต้องรอโฆษณาของเขาเลยนะคะ แล้วก็ต้องดูให้จบด้วยนะคะต้องดูให้จบ นี่จะข้ามไป ต้องรอดูจนจบค่ะ ขึ้นกากบาทตรงนี้แล้วเราก็กดออก นะคะเงินก็จะไปสะสมอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ที่นี้จะพาไปดูนะคะอันนี้ ก็คือ กดถอนเงินไปแล้วนะคะ ประมาณตั้งแต่วันที่ ที่แปดนะคะมิถุนายนนี่นะคะ ตั้งแต่วันที่แปดนะคะในส่วนนี้จะเป็นของขวัญนะคะจะเป็น สะสมเป็น Amazon กาแฟ Amazon เป็นบัตร Google Play Store อะไรพวกนี้นะคะตรงส่วนนี้ก็เราไม่ได้สนใจ นะคะตรงนี้ค่ะที่กดเข้าไป กดไถ่ถอนนะคะเมื่อกดเข้ามานะคะตอนแรกถ้าหากว่าใครยังที่ยังเล่นไม่ได้ยังไม่ได้กดไถ่ถอนนะคะก็จะขึ้นจำนวนเงินมาตรงนี้นะคะแล้วพอเรากดเข้าไปไถ่ถอนปั๊บนะคะในส่วนแรกเขาก็จะขึ้นมาให้เราดูวิดีโอให้ครบอันนี้จะขึ้นมาว่าคุณต้องดูวิดีโอเก้าร้อยวิดีโอภายในห้าวันเพื่อรับรางวัลนะคะตรงนี้ดูไปได้ห้าสิบห้าวิดีโอก็คือมันเป็นการ เ เสียเวลาค่ะก็เลยเลิกก็เลยหยุดก่อนนะคะแล้วในตรงส่วนนี้ก็คือว่า ดูครบไปแล้วนะคะขึ้นมาให้ดูครบเราดูครบแล้วก็จะขึ้นมาว่าส่งคำสั่งซื้อของคุณภายในเจ็ดวัน แล้วก็จะตรวจสอบการสั่งซื้อของคุณภายในเจ็ดวันอะไรนี้นะคะเพื่อรอรับรางวัลนะคะ หกพัน นี้ก็ตั้งแต่วันที่แปดแล้วนะคะประมาณนั้น ค่ะจนวันนี้นะคะก็คือเงินยังไม่เข้า นะคะ เงินยังไม่เข้าตรงนี้ก็จะสรุปให้เลยง่ายๆนะคะก็คือว่า ถ้าหากว่าเราจะเล่นเพื่อสนุกสนานนะคะเล่นเพื่อฆ่าเวลาเล่นเพื่อคลายเครียดอะไรอย่างนี้เล่นได้ค่ะเกมนี้เล่นง่ายแล้วก็เพลิดเพลินดีนะคะแต่ว่าไม่ได้เงินแน่นอนค่ะเสียเวลาแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วอีตา Channel นะคะ จะนำเรื่องราวดีๆนะคะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ สวัสดีสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะขอให้โชคดีนะคะแล้วก็สนุกกับเกมค่ะ